คะสภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนี่มีส่งเข้ามานะคุณว่านครปฐมอากาศดีไม่มีฝนแล้วจังหวัดอื่นพื้นที่อื่นล่ะคะนี่มู่หลานมาแล้วไม่ได้พูดถึงหนังค่ะไม่ได้พูดถึงการ์ตูนอะไร
ครับโอ้ ครับ อะฮะ ครับ นี่ฮะ ครับ เอาเหรอฮะ
แต่เนี่ยเป็นอิทธิพลของพายุมู่หลานนั่นเองที่ส่งผลกระทบกับบ้านเราฝนตกเยอะฝนตกหนักค่ะเดี๋ยวไปดูที่ปราจีนบุรีหน่อยตกเป็นชั่วโมงแล้วสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะ
ครับ ครับ
ตรงไปตรงไป อันนี้บนถนนนะครับ อันนี้ตรงที่ทำห้องน้ำ โอ้โหนี่ยังปิวเลยอะ
หุยคุณเขาขี่เรือไปตรวจเลยเหรอ
ครับ
ว่าน้ำมันท่วมยังไงอะ
โอ้โฮแต่นี่น้ำมันเชี่ยวมากนะฮะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมจริงๆมันไม่ใช่เรือเห็นไหมข้างหน้า
เออพี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ลุยไปนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ
แต่สภาพน้ำตรงนี้ไม่ใช่คลองนะคุณนี่คือถนนน่ะ
ครับ อะฮะ
แล้วบ้านคนดูสิคะน้ำท่วมแบบนี้ฝนตกหนักค่ะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฝั่งอำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรีตกชั่วโมงกว่าแล้วคุณคิดดูนะน้ำบนเขาที่มันสะสมอยู่
ครับ ครับ
ไหลทะลักลงน้ำตกทานทิพย์น้ำตกคลองช้างคลานนะคะ
โอ้โฮ
แล้วน้ำป่าไหลพัดเร็วแรงด้วยสูง2 เมตรกว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เขาอยู่ด้านล่างของน้ำตกนะเก็บข้าวของกันแทบไม่ทันค่ะ
ครับ โอ้โฮสูง2เมตรกว่าท่วมหัวนะคุณนะ
ใช่ค่ะคิดดูสิพอน้ำมันไหลเข้าท่วมเนี่ยนะบางคนน่ะเขาช่วยตัวเองไม่ได้แล้วนะหนีขึ้นไปหลบอยู่บนชั้น2อ่ะปล่อยเลยทรัพย์สินน่ะที่ ของที่จะขาย20,000 กว่าบาทเอาให้มันลอยหายไปต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะอันเนี้ยปล่อยทรัพย์สินเพราะอะไรจะช่วยชีวิตแม่ไว้ก่อนแม่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อะค่ะ
ครับ อะฮะดูสิ
ก็มีแค่แม่คนแก่คนหนึ่งที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อยผมก็เลยพาแม่ขึ้นชั้นบน แล้วก็ คือไม่หนีแม่ไปไหนอ่ะคือ บอกแม่ว่า ไม่ต้องกลัวยังไงผมก็ไม่หนีแม่ไปไหน
ตอนนั้นคือ
ก็บอกอย่างนั้น
ฝ่าน้ำเข้าไปในบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
น้ำสูงประมาณไหนที่เราฝ่าเข้าไป
ประมาณ เกือบเอวนะครับประมาณ 70-80 เซน
โอ้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ก็ม
ครับ
แล้วนอีกจากนี้นะก็ยังพบด้วยว่าบริเวณสะพานข้ามคลองชำปางริมตลิ่งเลียบ
แค่แม่คนแก่คนหนึ่งที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย ผมก็เลยพาแม่ขึ้นชั้นบน
ครับ
ขอบสะพานทั้งสองฝั่งโดนน้ำพัดเลยค่ะ
อือฮึ
น้ำมันไหลไปสมทบกันที่คลองบ้านโป่งโรงเซนลงไปยังคลองฉมันแล้วก็ไหลลงสู่แม่น้ำจันทบุรีทีนี้ก็เลยต้องประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านนะให้เฝ้าระวังมวลน้ำตรงนี้ด้วย
นะฮะต้องระวังกันนะคุณนี่ดูสิคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายกันมานะ
ค่ะ ใช่ค่ะน้ำมาแรงมาก
น้ำมาแรงมากนะฮะ
จริง
นี่ก็พังเสียหายฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็เกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมเส้นทางเข้าหมู่บ้านห้วยเสือนะฮะหมู่บ้านใกล้เคียงอีกหลายหมู่บ้านก็รับผลกระทบเหมือนกันเขาบอกเคราะห์ดีชาวบ้านได้รับการแจ้งเตือนก่อนนะครับทำให้เก็บข้าวของขึ้นที่สูงไว้ได้ทันปริมาณน้ำมหาศาลนะคุณไหลผ่านในพื้นที่เนี่ย1ชั่วโมงก่อนจะไหลลงคลองประจันตคามแต่ตอนไหลมามันไหลเร็วๆนะฮะนี่ต้องอพยพประชาชน
ค่ะ
เด็กๆนักเรียนเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับเข้าบ้านได้นะฮะก็ต้องมีรถของเจ้าหน้าที่เนี่ยมารับนะครับเช้านี้ทีมข่าวลงสำรวจพื้นที่เพราะว่ามวลน้ำเมื่อคืนเนี่ยไหลท่วมพื้นที่หมู่บ้านในเขตตำบลบุฝ้ายอำเภอโพงามนะครับน้ำอยู่ในปริมาณที่คงที่ถ้าวันนี้ไม่มีฝนตกลงมาเนี่ยอาจจะเข้าสู่ภาวะปกติแต่ก็ยังเตือนอยู่ฝนตกทั่วไทยนะฮะจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนมู่หลานนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
นี่เดินทางกันลำบากนะคุณนะดูสิ
โอ้จากแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะคะพาไปดูที่จันทบุรีหน่อยมันมีเหตุระทึกเกิดขึ้นเพราะว่าน้ำป่าจากเทือกเขาเนี่ยนะคะไหลเชี่ยวกรากสีขุ่นสีแดงอ่ะ
นี่ฮะ
คุณและสภาพเนี้ยไปซัดบ้านที่อยู่ริมคลองอ่ะ8หลังตรงคลองชำปางในพื้นที่หมู่8ที่อำเภอมะขามเนี่ยนะคะนายประเสริฐพรหมนาชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกตอนนั้นนะผมอ่ะทำงานอยู่ในสวนได้ยินเลยเป็นเสียงน้ำเหมือนกับฝนตกใหญ่ฝนตกมาหนักอ่ะแล้วก็มีเสียงหินในคลองอ่ะกลิ้งกระทบกันดังไปหมดเลยผมอ่ะไม่ทำละกลับบ้านเลยดีกว่าว่ายน้ำกลับเข้าไปในบ้านแล้วอุ้ม คุณแม่เนี่ยนะคะ
ครับอ่าฮะ
มาด้วยอ่ะ
อือฮึ
เนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่บอกอ่ะคุณผู้ชมมันได้รับผลกระทบทั้งหมดเลยนะคะ
อืม